ข้างหลังสองหก
แม่
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
มีมีเสียงบอกว่า
เรื่องจริงนะนี่น่ะ
สองสองหกก็มี
ใช่
เพิ่นให้สองหกเอ่ยปากทุกครั้งให้สองหก
นานเลขเลขแม่
อืม
อ่า
ให้มาสองหก
อ่า
เลขแม่ให้มารอบแรกสองหกแล้วนะคะ
รอบแรกสองหกนะครับ
สิริพรตะวาเลขทูบว่างหันได้สองสามหกก็มาตัวเดียวกันอีกเนาะแม่เนาะตัดเล่นได้เลยนะคะ
ตัวเดียวกันอีก เดี๋ยวเดี๋ยว เรียกเดี๋ยวรถรถลอตเตอรี่เขาซื้อเท่าไหร่สองหกเก้า
สองหกเก้าเขาซื้อลอตเตอรี่มันยังอยู่สองหกอยู่
มันยังอยู่สองหกอยู่
เออ
เลขทูปจะภาพสองสามหกนะคะ
อ่า
ครับ
อันนี้สิริพรสิโจกเบิงเด้อบ่ได้ให้งมง่ายเด้อพี่น้อง
ลวงไหจกไหจกไห อืม
ลองเบิง
แต่ก็ให้ซื้ออยู่นะ
บ่ได้นัดกันมาเด้
มาในนัด
ออกหลายช่อง
อีหยังนี่
เท่าไหร่
สองค่ะ
สอง
สองมาแล้วสองมาแล้ว
สองสอ ง
เอาแล้ว
งานเข้า
สอง
สองสอง
มางาน
อ่าสอง
สอง
บ่ได้ให้งมง่ายเด้อพี่น้อง
เออ
ขอเบอร์โทรไว้ด้วยนะ
เอ้ามาอีกแล้ว
อีหยัง
อะไร
มาสองอีกคือเก่า
สองเอาเลขตัว
สอง
สอง
เก่า
สอง
ว่าแม่นสิมาตัวเก่าซะละบ่บัดนี้
เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
สองสองหกสละ
มันก็อยู่สองหกที่เก่าเนาะ
เอาอันนี้มาหนึ่งนะคะ
สองสองหนึ่ง
มาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งพี่น้อง
ก็เกี่ยวกับเลขฉันเหมือนเดิม
ครับ
เลข
เลขเลขแม่อีกใช่ไหมแม่
แม่ฮันนี่เกิดวันที่ยี่สิบสองเสียชีวิตอายุยี่สิบเอ็ดปี
อ้าว
อ่า
อ่า
มาเลขแม่ฮันนี่อีกเหมือนเดิมนะคะ เสียชีวิตตอนอายุ 21 ปีใช่ไหมคะแม่
ยี่สิบสอง
เกิดวันที่ 22 เลขแม่ฮันนี่คือเก่าเด้อพี่น้องนะคะ อันนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ
อ่า
พี่น้องคะบ่ให้งมง่ายนะคะ พี่น้องคะไผมีโศกอาจจะมี ขนาดสิริพรมาเบิ่งน้ำเพิ่นมาหันสองสองหาสิริพรยังบ่ได้ <laughs> อ่ะเห็นอยู่กับดวงกันแล้วกันนะคะ ฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางนะคะเลขตัวนี้
ก็หนึ่งสองตัวอีกนะหนึ่ง
นะคะ
สองสอง
อ่ะเอาเลขสองตัวอีกบ่
หนึ่ง
เอาเลขสองตัวให้นะเลขสองตัว
ก็แล้ว
ก็มาสองสองหนึ่งนะพี่น้องนะคะ
เอาสองตัวให้นะ
โอ้ยจะได้สองตัว
ฮะเอาสองตัวอีกบ่เอาสองตัวกับสองตัวมา
เออ
มา
เอาสองตัวมา
เออ
ยากดอก
จกมันบ่ยากดอกนะคะ
ยากแต่ผู้ซื้อนี่แหละเนาะ
อยากจะพูดซื้อสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
อุ๋งอิงก็ยังยกสองตู้เนาะ
เออบนรางเนาะ
เออ
สองตัวสองตัวเฮงเฮงเฮง
บนล่าง
สองตัวเฮ่งเฮ่งปังปังๆ
เฮงปังปัง
อ่า
เดี๋ยวต้องขอเบอร์โทรไว้นะครับถ้าเข้าสามตัวแล้วโทร
สองตัวปังปัง
เอา
ตามมาอีก
มันขึ้นมาตัวเก่า
ฮะ
สอง
สองอีก
สอง
สองแล้ว
แล้ว
เอาเด้อเอาละเด้อ
เอาแล้วสองมาแรงครับสองมาแรง
โคเล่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 
โคเล่นะโคเล่นะ
อ่าโค
โค
เอา
เล่แล้ว
เล่เนี่ย
เขาเรียกมาเอาอีกรอบนึงเขาเรียกมาอี
อ่าโคเล่โคเล่โคเล่โค
เอา
กรอบนึง
เล่โคเล่
โคเล่
สองมาแล้วสองมาแล้วอ่าสองหยังสองหยัง
ไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว
เอาตัวตกบ่เอาตัวตกบ่
ไปแล้ว
เอา
เอามา
เอา
คนกระเด้งออกให้แล้ว
ห้า
ว้ายมันสิ
โอ้
สอง
เป็นไปได้ยังไง
สองห้า
สองหาเป็นไปได้ออกได้ตัวเก่าคือกระไดคือกันเลย
หอยมันสิออกตัวเก่าอีดีบ่พี่น้อง
อันนี้ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เออ
ให้เป็นแนวทางนะคะ รอบแรกได้สองสองหนึ่งรอบนี้ได้สองหา
ครับ
สองหาตัวเก่า
ตัวเก่า
ภาษีว่ามัน
เลขทูบสองสามหก
สองสามหก
เมน
โอ้โห เอาอยู่
มาเลขบอกง่ายๆตอนนี้คือมาเลขเมฮันนี่เมดเลยตอนนี้
บน อ่า อ่าอ่า
ครับ
นะคะ ก็ฝากทุกๆท่านนะคะ
ขอขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube แต่ละท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนกันแล้วกันนะ นะคะ
จ้า
ในช่อง YouTube ของทุกๆท่าน ขอให้ทุกคนนะคะได้ยอด
จ้า
Subscribe ยอดไลค์ยอดแชร์
จ้า
เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอบคุณครัับ
บ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
สองสองหนึ่ง กับสองห้า